สิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 มีอะไรบ้างไปดูกัน
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
ประกาศค่ะประกาศผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมนะคะถ้าท่านป่วยโควิดช่วงนี้ท่านเข้าไปรักษาแล้วท่านจะได้อะไรจากสำนักงานประกันสังคมนะคะประกันสังคมอยากจะแจ้งให้ท่านทราบว่ากรณีที่ท่านลาป่วยใน1ปีท่านได้รับ 100% จากนายจ้างเลยนะคะค่าจ้าง30วันจากนายจ้างนะคะท่านไปรับจากนายจ้างก่อนถ้าเกิน30วันแล้วถึงมารับจากสำนักงานประกันสังคมประกันสังคมจ่ายให้ 50% ของฐานเงินเดือนท่านไม่เกิน 15,000 ค่ะอันนั้นคือรับค่าชดเชยจากสำนักงานประกันสังคมเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะคะท่านเข้ารักษาที่โรงพยาบาลท่านมีใบรับรองแพทย์ท่านมีหลักฐานการเข้ารักษาท่านมีหลักฐานการที่แพทย์ให้หยุดรักษาตัวต่อเนี่ยท่านสามารถเบิกได้ตามสิทธิ์ของท่านนะคะแต่ก่อนอื่นต้องไปเบิกจากนายจ้างก่อนนะคะเพื่อได้สิทธิ์ 100% ค่ะของประกันสังคมได้แค่ 50% นะคะสวัสดีค่ะผู้ประกันตนมาตรา 39 ถ้าท่านป่วยเป็นโควิดนะคะช่วงนี้นะคะโควิดระบาดนะคะถ้าท่านใดป่วยเป็นโควิดแล้วเข้ารักษาพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะท่านอย่าลืมนะคะท่านได้รับค่าชดเชยการขาดรายได้อีกนะคะ 50% ของค่าจ้างเป็นเวลา 90 วันขอให้ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้วอย่าลืมขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลมาด้วยนะคะท่านจะมาเบิกจากสำนักงานประกันสังคมได้ 50% จากฐานเงินเดือน 4,800 แปลว่าสรุปแล้วว่าท่านได้วันละ 80 บาทอย่าลืมนะคะ 80 บาทท่านมีกี่วันคูณ 80 บาทไปได้เลยอันนั้นคือสิทธิ์ของท่านค่ะสำนักงานประกันสังคมมอบให้ท่านเลยค่ะการตนมาตรา 40 นะคะท่านก็มีเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อท่านป่วยเป็นโควิดและนอนพักรักษาตัวไม่ว่าที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ hospital นะคะถ้าท่านมีใบรับรองแพทย์ท่านมาเบิกจากประกันสังคมได้เลยค่ะวันละ 300 บาทค่ะส่วนผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ไม่ได้รักษาตัวในโรงพยาบาลหรือ hospital นะคะท่านได้รับการรักษาตัวที่บ้านนะคะท่านจะได้รับเงินค่ารายได้จากสำนักงานประกันสังคมนะคะถ้าท่านนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปได้วันละ 200 บาทค่ะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย